ผมจะสั่งปลอกอันเนี้ยมาไว้กับ รถผมเนี่ยสายคันเร่งเส้นเนี้ย มันค่อนข้างที่จะติดอยู่กับ ฝาสูบ หรือฝาครอบวาล์วเห็นไหมตรงเนี้ยแล้วใต้เนี้ย บางทีเวลาเราเครื่องเราร้อนมากๆอะ สายคันเร่งอะเห็นไหมเส้นเนี้ย อ่าไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะในกล้องเห็นไหม มันค่อนข้างที่จะแบบร้อนนะเพราะว่ามันระอุด้วยความร้อนของอินเตอร์ ลมผ่านลงมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วสายพวกเนี้ยมันเป็น พลาสติกด้วยมันเป็นปลอกพลาสติกด้านในอะเนาะ แล้วผมก็อยากใส่ไอ้ปลอกหุ้มกันความร้อนอันเนี้ยที่มันเป็นข้างนอกมันเป็นยางอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นใยแก้วสังเกตเห็นไหม เนี่ย ผมสั่งมามันไซส์สิบห้ามิลเนาะเดี๋ยวจะลองไป test ดูว่าถ้าผมใส่ในเนี้ย ปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยเรื่องความร้อนได้ไหมแถวแถวเทอร์โบอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราใส่ไว้ตามท่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพวกท่อลมท่ออากาศท่อ wastegate เนี่ยถ้าแบบท่อ wastegate ไหม้นี่รถคุม boost ไม่ได้นี่ก็งานหนักอยู่นะพวกท่อตามแถวเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกัน ผมจะเอาไดร์เป่าผมเป่านี่นะ ถ้าใครเคยใช้ไดร์เป่าผมอะ จะรู้ว่ามันร้อนมากนะไดไดร์เป่าผมพวกเนี้ย ร้อนมากอะก็คือสีพองอะสังเวยความอยากรู้ตัวเองเริ่มจากไดร์เป่าผมก่อนไดร์เป่าผมเราเป็นยี่ห้อบอสนะ ก็ผมว่าไดร์เป่าผมน่าจะเพียงพอนะสำหรับความร้อนของเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเนี้ยเป่าจี้ๆมากๆเนี่ยสีพองเลยนะสีรถยนต์อ่ะบางทีเราเอาไว้ลอกสีรถนะเปิดเครื่อง ลองจิ้มที่มือก่อนนะตอนนี้มือยังทนได้นะ เดี๋ยวเราลองจะลองกับพลาสติกก่อนนะ ถ้าพลาสติกละลายแปลว่าไดร์เป่าผมมันร้อนอ่ะเริ่มไหม เนี่ยถ้าจี้มากๆนี่ก็คือ อย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเลยป่ะ เราลองจะลองมาจี้ตัวนี้ดูบ้าง จี้บ้าง จากที่สังเกตเห็นนะสีมันสีมันเปลี่ยนนะดูดิ เห็นปะสีตรงโดนความร้อนอ่ะ เนี่ยดูเห็นว่ามันมี สีมันเปลี่ยนนะดูดิ ควันขึ้นเลย แล้วลองเอาหลอดจิ้มเข้าไป ถ้าหลอดละลายแปลว่าข้างในมันร้อน อืมเห็นควันไหมไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่านะ อันนี้เหมือนปลอกสายคันเร่งให้นึกว่ามันเหมือนปลอกสายคันเร่ง โอ้ คนดูคิดว่าผมทดลองเป็นไงลองคอมเมนต์ ก็มีอุ่นๆนะเนี่ยจับจับอยู่ก็มีอุ่นๆนะ แต่ก็ นี่คือร้อนมากจับไม่ได้ร้อนมาก เดี๋ยวเราลองทดลองอีกทีหนึ่งเอา ไฟแช็กมาเผา น่าจะพอนะแค่นี้สำหรับเครื่องยนต์ ดู ดำ ดำ แต่ข้างในยังไม่ไหม้นะดูดิมันเป็นใยแก้วเห็นไหม เป็นใยแก้วมันยังไม่ไหม้ เดี๋ยวเราจะมาตัดตัดชำแหละกันดูดีกว่าว่าข้างในมันเป็นยังไงนะ เอาไป เดี๋ยวเอาน้ำก่อนน้ำราดก่อนร้อน น้ำออกได้ไงวะ อ๋อมันมาจากไฟแช็กอะเนาะดำๆเดี๋ยวผ้าเช็ดก่อน เฮ้ยโอเคนะเอาจริงอะ กัดได้เลยนะ มาลองตัดตัดกันดูดีกว่า อืม อ่าเดี๋ยวเราลองผ่าดู เฮ้ย นี่มันเป็นใยแก้วแบบนี้เลยนะทุกคน เนี่ย อืมเราสังเวยความอยากรู้ เรียบร้อยแล้วถ้าใครอยากได้ก็ ผมสั่งมาเมตรนึงผมคงใช้ ใช้ใช้ไม่เยอะ ก็เดี๋ยวมันเป็นไซส์สิบห้ามิลนะตัวเนี้ย ก็ถ้าใครแบ่งผมแบ่งเป็นฟุตแล้วกันเอากี่ฟุตก็บอกมาเลยก็ ผมแบ่งได้ประมาณสองฟุตอะผมใช้ฟุตหนึ่งก็ฟุตละ สี่สิบบาทแล้วกันนะถ้าอยากได้ก็ทักบ้านเขียวมา
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ